เอาเจ๊แล้วกินอะไรเนี่ยอาหารว่าง
อืม
โอ้โห เจ๊ให้ผมกินแค่นี้นะเจ๊กินคนเดียวหมดแล้วเนี่ย
อ๋อกินแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว หมูนี้ตั้งแต่เมื่อคืนไม่ใช่เหรอ
อืมมันเหลือ
เหลือแล้วให้ผมกินแค่นี้
อืม กินแค่นั้น
จับฉ่ายต้มจับฉ่าย
โอ้เอาตังค์ไปขนาดนั้นไปซื้อกินตัว
ต้มจับฉ่ายหรือต้มผักชาย ฮะ
ต้มผักใส่หมู
ปลาป๋อง
ปลาปองหมาน่ะ
โอ้ ปลาป๋องมาอีกเอามาวางไว้ให้เรา
เอาอุตส่าห์แบ่งเอาไว้ให้หมายังไปแย่งหมากินอีก
โอ้เมย์ก็เกินไป
กินไปเนี่ยโอ้เอาตังค์ไปขนาดนั้นไปซื้อกินตัว
วันนี้เราห่างกันสักพักนะ วันนี้ตัวเองไปไหน
ไม่บอก
<laughs> โอ้วันนี้เราเราเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะใช่ เออโอเค
ห่างกันบ้าง
อืมห่างกันสักพักวันนี้
อืม
อืม ก่อนจะห่างก็ ดูให้เรากินข้าวครับดูเอาครับ
โอ้ยตักให้ตั้งเยอะแล้วตัว
หมดพอดี เกิน
กินแค่นั้นแหละ